І сьогодні кілька разів вже доповідав
ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนออกมายอมรับเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่
щодо та наших
สิบสิงหาคมที่ผ่านมานะครับว่า
і витисканню війни
กองกำลังยูเครนกำลังสู้รบในปฏิบัติการบุกโจมตีกระทันหันในเมืองเคิร์สของรัสเซีย
на територію агресора.
ขณะที่ทางการในพื้นที่ชายแดนกำลังเร่งอพยพพลเรือนนับหมื่นออกจากพื้นที่ที่เสี่ยงภัยเซเลนสกี้เนี่ยบอกว่าได้หารือเกี่ยวกับปฏิบัติการในรัสเซียกับอเล็กซานเดอร์ซีกิสผู้บัญชาการทหารสูงสุดของยูเครนและให้คำมั่นว่าจะคืนความยุติธรรมหลังจากที่รัสเซียได้เปิดฉากรุกรานยูเครนอย่างเต็มรูปแบบในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง เซเลนสกี้เนี่ยบอกว่าเขาได้รับรายงานหลายฉบับจากผู้บัญชาการทหารสูงสุดซีกิสเกี่ยวกับสถานการณ์ในแนวหน้าและปฏิบัติการของยูเครนในการผลักดันสงครามไปยังดินแดนของผู้รุกรานยูเครนกำลังพิสูจน์ว่าสามารถคืนความยุติธรรมให้กับผู้รุกรานได้จริงและรับประกันว่าจะสร้างแรงกดดันต่อผู้รุกรานซึ่งก็หมายถึงรัสเซียนั่นเองแหละครับการออกมายอมรับ
Im ukrainisch-russischen Frontgebiet dauern die Gefechte an.
ของเซเลนสกี้มีขึ้นหลังจากที่มอสโกได้สู้รบกับกอง
Diese Bilder sollen die Zerstörung ukrainischer Panzer in der Region Kursk zeigen.
กำลังของยูเครนเป็นวันที่ หก ที่ถือเป็นการรุกรานดินแดนรัสเซียครั้งใหญ่ที่สุดของยูเครนนับตั้งแต่สงครามระหว่าง
Der ukrainische Präsident Volodymyr Selenskyj
การเริ่มต้นขึ้นทำให้พื้นที่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของรัสเซียตกอยู่ในอันตรายก่อนที่กำลังเสริมจะมาถึงเห็นได้จากที่รัสเซียได้กำหนดมาตรการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดตามพื้นที่ชายแดนสามแห่งด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียบอกว่าการโจมตีของยูเครนเป็นการยั่วยุอย่างมีนัยยะสำคัญที่นักวิเคราะห์ทางทหารนั้นชี้ว่าทำให้รัสเซียตั้งตัวไม่ทันขณะที่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของรัสเซียกล่าวตั้งแต่กลางสัปดาห์ก่อนว่าการโจมตีดังกล่าวถูกระงับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่จนถึงปัจจุบันรัสเซียก็ยังไม่สามารถผลักดันกองกำลังยูเครนให้ข้ามกลับไปยังพรมแดนของตนเองได้ในช่วงเช้าวันที่
äußerte sich erstmals zur ukrainischen Offensive in Im ukrainisch-russischen Grenzgebiet dauern die Gefechte an.
สิบเอ็ดสิงหาคมเจ้าหน้าที่เมืองเคิร์ส ระบุว่ามีผู้ ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย
Diese Bilder sollen die Zerstörung ukrainischer Panzer in der Region Kursk zeigen.
สิบสามรายจากเศษซาก ขีปนาวุธที่ถูกยิงตกใส่อาคารที่พักสูง เก้า ชั้นในเมืองเคิร์กส์
Der ukrainische Präsident Volodymyr Selenskyj äußerte sich erstmals zur ukrainischen verantwortlich,
ด้านรักษาการผู้ว่าการเคิร์สนั้นได้สั่งให้ หน่วยงานท้องถิ่น เร่งอพยพพลเรือนในพื้นที่เสี่ยงภัยโดยสำนักข่าวทาสของรัสเซียได้รายงานเมื่อวันเสาร์ว่ามีการอพยพประชาชนมากกว่า
der Vorstoß ukrainischer
เจ็ดหมื่นหกพัน
Visieren.
คนเข้าไปแล้วขณะที่บล็อกเกอร์ด้านทหารของรัสเซียมีการเปิดเผยว่าการสู้รบที่เกิดขึ้นในพื้นที่ที่ลึกเข้ามาในภูมิภาคเคิร์สถึง
Region russische Behörden sechsundsiebzigtausend Menschen in Sicherheit.
ยี่สิบกิโลเมตรทำให้มีคนตั้งคำถามว่าเหตุใดยูเครนจึงสามารถเจาะเข้ามาในพื้นที่ได้อย่างง่ายดาย
Viele evakuierte Niedrigste Zahl an Kampfeinsätzen auf ihrem Territorium seit dem zehnten Juni. Dies könnte als Zeichen der Entlastung durch den Vorstoß.